เขิน or cringe
เขิน or cringe ชอบเล่นมุกเสี่ยวหนึ่งสองสาม cringe
เออ
cringe
cringe เมื่อกี้
ไม่ไม่
ไม่ ไม่ไม่
หรออย่าจับนะ
ไม่รู้มันน่าจะตลกหรือเปล่า
อ๋อ
มึงเขินหรือมึงแค่ตลก ไม่แต่ว่ามันต้องเป็นแบบชอบเล่นมุกเสี่ยวที่เขาไม่ได้ตั้งใจให้มึงตลกนะ แต่เขาตั้งใจที่จะให้ให้มึงเขินจริง
ให้เราเขินเอาเหรอก็เขิน เสี่ยวเฮียแบบแสงแดดที่แยงตายังไม่เท่าสายตาที่แยงใจอะไรอย่างเงี้ยอะไร
ๆตาก็ไม่เธอ เออใช่ใช่ใช่แต่แบบเขาไม่รู้อะ
เฮ้ยงั้นอาจจะยังว่ะตลกแบบตลกรู้ตัวแบบเจตะวัน
ตลกรู้ตัว
ลูกหลาวทองอ่ะอาจจะเคย
เฮ้ยถ้านั้นกูก็ตลกไม่ใช่เขินด้วยตลก
เออ เออ
ถ้ามันเล่นแบบเจาะจงอะได้แต่ว่าถ้าพูดบ่อยแบบพูดทำไมอะ สมมติเดินเดินอยู่แสงแดดที่แยงตายังไม่เท่าเธอ
<laughs> ไม่มันอาจจะผ่านแชทก็ได้ไง
เออ ก็แสงแดด ทำเซอร์ไพรส์ทุกเทศกาลหนึ่งสองสามเขินน่ารัก
เออ เออวันเด็กวันครู
พูดด้วยใจจริง
ใส่ใจอ่ะ
ชอบมาก
แล้วถ้าเข้าพรรษาออกมา
อาจจะหล่อเทียนมาให้
พาไปหล่อเทียน
<laughs> พาไปหล่อเทียนเออ
เออ
แต่เธอหล่อเลย เฮ้ยอะไร
เฮ้ยอันอันนี้คือ cringe เสี่ยว นี่เหรอคนเล่นมุกเสี่ยว
คือเพื่อนเราเองอะ
ตัวอย่างเหรอแหมทำมาเป็น cringe
ไม่กูยกตัวอย่างให้ไง
อ๋อ
มันอยู่ในสายเลือดลงถึงเราในโซเชียลแบบเพอเจอร์
อันนี้คือเป็นแฟนกันยัง คนคุยเนาะ สมมติว่าคนคุย
หนึ่งสองสาม
คริ
cringe
หนึ่งคือยังไม่ได้คบกันด้วยซ้ำด้วย
มีอะไรก็คุยดีกว่าอย่าเพ้อเลยคือ
หมายถึงว่าคุยกันสองคนก็ได้แต่แต่เรื่องนี้จริงๆมาแล้วแต่ความชอบคนนะ
ใช่ เออมันก็แล้วใช่ใช่ใช่
บางคนอาจจะรู้สึกว่าน่ารักดี
ใช่
คือถ้าเพ้อก็ว่าเพ้อเออสองต่อสองคือเราจะให้โซเชียลให้เพื่อนเห็นทำเพื่ออะไร
อ๋อเออใช่เหมือนกัน เออ ใช่ใช่
เขาอยากอวดเราไงอาจจะเป็น
เออ
feel นั้นอ่า
โอเคแล้วแต่คนเนาะ
อืมอืมอืม
อืม